ของเรื่องไทย เป็นวันกองทัพไทย ผู้การก็หวังว่าสิ่งที่พวกเราได้ตั้งใจเตรียมการวางแผนและซักซ้อมเหนื่อยยากลำบากกันมา
จุด 102
เกือบเดือน
104
นะครับ คงจะสำเร็จผลออกมาดีในวันนี้ นะขอให้เราได้ ตั้งใจ นะมีเท่าไรก็ต้องใส่ให้หมด โดยเฉพาะในลานพาเหรดลาว ลานที่เราสวนสนาม ก็ขอย้ำ นะเมื่อเข้าสู่ลานนั้นเดินผ่าน
สนามที่2นะครับ จัดมาจากกองทัพเรือ จากฐานทัพเรือสงขลาและจากกองพันทหารราบที่8กรมทหารราบที่3กองพลนาวิกโยธินซึ่งปัจจุบันมีสถานที่ตั้งหน่วยอยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดสงขลาโดยมีนาวาโทพริษฐ์ วงศ์เพ็ญศรีเป็นผู้บังคับกองพัน สำหรับกองพันสวนสนามที่3ในส่วนของกองทัพอากาศ จัดกำลังมาจากกองพันทหารอากาศโยธินกองบิน 56 ซึ่งปัจจุบันมีสถานที่ตั้งหน่วยอยู่ที่อำเภอคลองหอยโข่งจังหวัดสงขลา โดยมีนาวาอากาศโทนนท์หินจีรนันท์เป็นผู้บังคับกองพัน สำหรับกองพันสวนสนามที่ 5 ในส่วนของกองทัพบก จัดกำลังมาจากกองพันทหารราบที่ 3 กรมทหารราบที่ 5 ซึ่งปัจจุบัน
วันทยา พุทธ
ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธัง
สุทมังคลัง
ข้าพเจ้า จะเทิดทูนและรักษาไว้ ซึ่งพระบรมเดชานุภาพ แห่งพระมหากษัตริย์เจ้า ข้าพเจ้า
นนท์จังหวัดสงขลา โดยมีนาวากาศโทนนท์ หินธีรนันท์เป็นผู้บังคับกองพัน ประวัติโดยย่อของท่านนาวากาศโทนนท์ หินธีรนันท์มีดังนี้ จบการศึกษาโรงเรียนเตรียมทหารรุ่นที่ 33 จบการศึกษาหลักสูตรในเรืออากาศรุ่นที่ 40 จบการศึกษาหลักสูตรผู้บังคับฝูงสถาบันวิชาการทหารอากาศชั้นสูงรุ่นที่ 108 และจบการศึกษาหลักสูตรหลักประจำโรงเรียนเสนาธิการทหารบกรุ่นที่ 89
ค่ะสำหรับกองพันสวนสนามที่ 5 จัดกำลังจากกองพันทหารราบที่ 3 ขออภัยค่ะ สำหรับกองพันสวนสนามที่ 4 จัดกำลังมาจากกองพันทหารราบที่ 2 กรมทหารราบที่ 5 ซึ่งมีสถานที่ตั้งอยู่ที่ตำบลคลอง จบการศึกษาโรงเรียนเตรียมทหารรุ่นที่ 31 จบการศึกษาโรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้ารุ่นที่ 42 จบการศึกษาหลักสูตรชั้นนายพันเหล่าทหารปืนใหญ่รุ่นที่ 52 และจบการศึกษาโรงเรียนเสนาธิการทหารบกหลักสูตรหลักประจำชุดที่ 82 ค่ะ
ตามด้วยกองทัพ
ซึ่งภารกิจของแต่ละเหล่าทัพนั้นไม่ใช่มีเฉพาะแต่ในยามศึกสงครามเท่านั้นครับ
วันทยา พุทธ เฮโย เฮโย เฮโย